เจอบดแมปวะ
กูหาทรัพยากรไปให้พวกมึงแล้วกัน
ไอสัตว์คนตัวเขียวอยู่บนเขา
<laughs> เฮ้ย
อ๋อไอ้นี่เห็ดหอมไอเห็ดหอมมันขโมยไปแล้วนี่หว่า
Logic มาครับไม่ถูกใจสิ่งนี้นะครับ
ทำไมวะ
pickaxe ไม้ขุดเหล็กได้
จะทำตัวมันอยู่ในเกมได้ไง
เฮ้ยเจอว่าพี่ช้างเองด้วย โอ้ว่ะเฮ้ยบวกโรบินฮูดเอาว่ะ
อ๋อนึกว่าเสกบาร์บี้ช้างตกใจหมดเลยเจอหมู่บ้าน
อ๋อ เสกมาตกแต่ง
สัตว์หิว
<laughs> ผมชอบอะ
เอาแล้วกูเดินไปไหนอยู่เนี่ย
เป็นการหิวที่โคตร random
โอ้โหเชี่ยไอ้โคเลม
แล้ว
กูคุม
ใช้
กูขโมย
ชะตาของพวกมึงไว้แล้วเว้ย
อะไรเป็นเชื้อเพลิงมากมาย เราจะไปถึงยุคเหล็กแล้ว
ของเลยโดน Yes wooden axe
ปกติเขาตบบับบิ๊กช้างกันวันไหนอะ
เอ้าทำไม
ไหนโต๊ะครับวะ
เฮียโกลเด้นบาร์เฮียโหโอ้ยโอ้ยพี่ผมขอโทษพี่พี่
เฮ้ย
อะไรมึงไปขโมยโกลเด้นบาร์เขาเหรอ
ของรักของข้า
กูมีดาบเพชรมาเด็
เฮ้ยเดี๋ยวเฮียอะไรวะ
ได้ดาบเพชรมา
เฮีย ไอ้เชี่ยดับเพชรเลยเหรอ
ไม่รู้ว่าดาบสายฟ้า
โอ้ยรับเตอร์
ดาบย้อมสีอะ
ดาบไม้
อ้าว เยอะเลยเหรอเยอะๆเลยอ่ะ
เออทำในตัวนะ เยอะๆเลยเยอะๆเลยเยอะๆเลย เอามา เฮ้ยผมขุดมิดทิวได้แล้ว
เฮ้ย ทอง
โอ้ get back to work
กับเหล็กนี่มัน
<laughs>
ทองนี่เอ้ยเหล็กนี่ดีกว่าทองใช่ไหม
ถ้า Minecraft ก็ใช่แต่เกมนี้ผมไม่รู้อะ
เฮ้ยมันก็ต้องทองมันต้องดีกว่าดิวะ
กูทำทองเลย
เฮ้ยโกเลมมาโกเลมมาเฮ้ย
เฮ้ยไอ้มีโกลเด้นสอดไอ้มีโกลเด้นสอดไอ้
ก็มีก็มีก็มี
ว้าจ้า อ้าวโหเฮีย
golden sword golden sword
นี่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 ฟันหมดฟันยับฟันยับนี่
เฮ้ยหมาป่ามา werewolf ผมโดน
ขโมยเงินขโมยเงิน
werewolf ล่า
ดอก
ไอ้โลนวูฟเป็นโลนวูฟเป็นโลนวูฟ
ดอก
กูไล่ฟันมึงอยู่นี่หว่า
ดูในแผนที่เดี๋ยวมันมีเครื่องหมาย mark อะไรกันเลย
ผมดูแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไร มันอาจจะเป็นรหัสมอสด้วย
ชุบผมหน่อยเลยครับชุบผมหน่อย
กลับมาแล้วเหรอ
เดี๋ยวไปครับรอพรุ่งนี้รอพรุ่งนี้รอพรุ่งนี้
รอพรุ่งนี้บ้านมึงดิ
4 โมงแล้ว
โอ้ยเร็วๆโอ้ย
กดแล้วกดแล้ว
ชอบเร็วเร็ว เร็วเร็ว
เร็วเร็ว
กวีโกรธกวีโกรธ
มันจะชุบไปได้แล้ว
ชุบได้ชุบได้ตลอด
ได้ตลอด
ตอนเย็นมันชุบไปได้
มันชุบได้
ไม่ได้
ได
ชุบได้มัน้ชุบได้ตลอดแค่เครื่องหมายมันไม่ขึ้น
ไม่ได้
เออ
อ๋อ โหสรรพนาม
ทำไม ทำไมเสียงมัน error แล้วทุกคนก็เสียงแหลมขึ้นเลยอะมันเกิดอะไรขึ้น
โอ้คุณโดนเล่นแล้ว
อะไรวะ อะไรกูสูดฮีเลียมเข้าไปไง แผกนี้อ่ะ
ไอ้กวีสูตรฮีเลียม
มันคุ้มไหมเนี่ยไอ้กู นั่งตีกอบลินอ่ะกูนั่งตีกูเองมาเนี่ยทำไมกูได้ jetpack เนี่ย
เอากูเจอเรือเว้ย
เฮ้ย
อู้
ดีตัวเองได้เจ็ตแพ็ก
อู้ไอสัตว์ เอาเดยวะอ๋อ ถ้ามึงมาถึงแล้วมึง
ไอ้เหี้ย
ผมสเตย์อโลนอีกแล้ว
ก็น่าจะไม่เจอแล้วล่ะ
กูเจอซุป กูเจอซุปเรนโบว์
เป็นโบน่าจะเพิ่มทุก stat แน่เลย
ก็คือ stat นี่คือสถานะพิษ
เจ็ตแพ็กกูว่า
Ponthai
นี่ไงเจอแล้วมิเทลี่ซอส เกมเมอร์เกมเมอร์
เออเราเล่นเวนกันเป็นแล้วไง
เอ้ย อุ้ย46 บาท
โอ้โห อ่ะเจอแล้ว
อุ้ยบ้านหลังนี้ดีว่ะ
อ๋อเกวียนอยู่ไหนวะ
โอ้เฮ้ยเจอหมา
อุ้ยล็อบสเตอร์
เฮ้ยฉันเป็นคนธนู
อุ้ยโอ้โหเฮียหมาแรงเกิน
กวีกลัวหมา
ไปละกูจะตายวะ
<laughs> นี่นะครับ ช่องกวี Easy GG นะครับเขาจะสู้กับหมา
หมาแม่ง GG easy ใส่กูแล้วเนี่ยหมามันจะ
ก็หมายถึงแท่นไหนที่ห้ามเปิดแท่น
GG easy ใส่กูแล้วเนี่ย
ไหนแท่นวะ วรรณวัฒน์ตอบผมหน่อย
เออพูดเลยเหอะผมไม่ทำอะไรหรอกถ้าคุณได้อาวุธมันก็ ไปนั่นแล้ว
ดิงดิง
ไอ้ผมโรบินฮูดอีกแล้ว
ไม่ยากจังวะ
อ๋อไอ้ต้นตาย
เอ้า
มาละหมามาละ ไอเห็ด
อาหารโคตรน้อยอ่ะ
ได้ยินใช่ไหม
ได้ยินได้ยิน คือมันมีขวานไหมหมาเนี่ยมันไม่มีหมามันก็แค่มากัด
เหี้ยอะไรเนี่ย
โกดฮอร์โมนมัน
เบลดไอนิสซอส เฮียเบลดกูเจอเบลดว่ะ
อะไรอะไอที่มันตัวดำๆปะ
ฮะ
มุกอะไร
มุกอะไรอ่ะมุกอะไร
เอ้าไอสัตว์ กูจะสู้หมาได้ไหม
ได้เดี๋ยวโอ้ยผมตีไปเรื่อยมันจะหมดตัวแล้วถ้าสู้ไม่ได้นี่ก็หมา <chuckles>
ไหนอะมึงเบสอะไรเนี่ย
สู้หมาไม่ได้นี่หมานะครับ
มึงอันนี้คือเบสมึงอะเนี่ย
ไม่ใช่ยังไม่ได้ เบรกมันต้องแบบต้องการของรองรับอะเมื่อกี้
วรรณวัฒน์ไปชุบผมหน่อย
จะตายกูยังไม่ได้ใช้เบรกกูเลย
ตาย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 
กูมี skill issue
ตาย
ไม่ตายหรอก
โดนตบหมากัดอีกทีเดียวก็ตัวแตกอะ
ตาย กิลทิชชู่จัด
ซีครับน้อง ตายได้ไงวะ
ไม่ตาย
พี่
ตาย
วะ
ชายไม่สนใจที่จะชุบใครด้วยซ้ำ
ได้ไงวะ ผมไปเก็บกล่องดำก่อนเดี๋ยวค่อยไปชุบิ
วรรณวัฒน์ชุบด
แล้วนึงเก็บกล่องดำก่อน
โอ้ยกว่าจะไปชุบ พอไปชุบถึงที่ชุบแบบไปเก็บของจากเศษซากคนอื่นนี่ก็ไม่เอา
เดี๋ยวกูไปทำแล้วเฮ้ยเสื้อแจ็คเก็ต
โอ้ยเสื้ออะไรเมื่อกี้ก็เห็นเสื้อจานแดงเอาเวทีชาวบ้านเหรอ
ไอตีอ่ะ
ไอ้พูดจบแล้ว ชาวบ้านมันไล่ตบมึงแล้ว
เฮ้ยกูมี skill issue เว้ย
ไอตีชาวบ้าน
ดูทิชชู่
skill issue skill issue
เชี่ยเชี่ย
โอ้โอ้
เฮ้ยชาวบ้านก็อยู่ในน้ำก็ไวเหมือนกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถ้าผมไม่มีของสู้
มึงไม่เอาไอรอนบาร์นั่นน่ะ
ใครมาเนี่ย เอาไปท้อวิ่งโอ้โห
โอ้ย